OR BRIC Superbike สนามแรก ลุ้นระทึก ฐิติพงศ์เฉือนอนุชา เข้าวินประเดิมฤดูกาลใหม่ ศึกจักรยานยนต์ทางเรียบเบอร์หนึ่งของไทย OR BRIC Superbike Championship 2022 ระเบิดความมันสนามแรกอย่างดุเดือด ติ๊งโน้ต ฐิติพงศ์ วโรกร จาก PSGA Ducati PTT Lubricants นกจูเนอร์ ติ๊งโน้ต เฉือนโค้งสุดท้ายคว้าชัยรุ่นใหญ่เหนือ ซุป อนุชา นาคเจริญศรี จากยามาฮ่า บริดจสโตน อนุชา เรซซิ่งทีม ขณะฟอง คณาทัศน์ ใจมั่น จากยามาฮ่า ไอสปีด พลิกเข้าวินซุปเปอร์สปอร์ต 600 ซีซี หลังจบเรซสุดท้ายเข้มข้นที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต จังหวัดบุรีรัมย์ การแข่งจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์ประเทศไทย รายการ OR BRIC Superbike 2022 สนามหนึ่งรอบชิงชนะเลิศ จัดภายใต้การติดตามของแฟนความเร็วทั่วอาเซียนผ่านระบบออนไลน์กว่าแสนคน โดยมีนักบิดชั้นนำของไทยเข้าร่วมแข่งขันมากกว่า 200 คน ไฮไลท์ของสุดสัปดาห์นี้อย่างซุปเปอร์ไบค์ 1,000 ซีซี ซึ่งเป็นคลาสสูงสุดของประเทศไทย ขับเคี่ยวกันอย่างสุดมันตั้งแต่ช่วงเรซ โดยซุป อนุชา นาคเจริญศรี จากยามาฮ่า บริดจสโตน อนุชา เรซซิ่งทีม ที่ไล่บี้เจ้าของโพล ติ๊งโน้ต ฐิติพงศ์ วโรกร จาก PSGA Ducati PTT Lubricants นกจูเนอร์ ติ๊งโน้ต จบการแข่งขัน 12 รอบ ชัยชนะเรซแรกของฤดูกาลตกเป็นฐิติพงศ์ วโรกร ที่เข้าป้ายเป็นคันแรกด้วยเวลา 19 นาที 40.191 วินาที เฉือนอนุชา นาคเจริญศรี อันดับ 2 เพียง 0.181 วินาที เท่านั้น ส่วนอันดับ 3 ตกเป็นของ ซีเค ชัยวิชิต นิสกุล จากจอมไทยแฮปปี้โฮม โมโตแลก บริดจสโตน เรซซิ่งทีม ตามหลังอยู่ 23.4 สำหรับการแข่งขัน OR BRIC Superbike Championship 2022 สนามถัดไปจะมีขึ้นระหว่างวันที่ 29-31 กรกฎาคมนี้ ที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต จังหวัดบุรีรัมย์ เช่นเคย
ต้องบอกกันเลยว่าสนามนี้ เหนื่อยมากๆ ตั้งแต่เริ่มนะครับ แต่ว่าผมก็พยายามทำให้ดีที่สุด แล้วก็ดีใจมากๆครับ แล้วก็สนุกมากๆครับ แล้วก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่านครับที่ช่วยเหลือผมมาตลอดนะถ้าไม่มีสปอนเซอร์อย่าง PTT Lubricant เอง หรือว่า Ducati เองเนี่ยปีนี้ผมก็คงไม่ได้กลับมาแข่งนะครับ ก็ต้องขอบคุณมากๆครับที่ยังเห็นค่าหรือว่ายังเห็นความสามารถของในตัวผม และทำให้ผมได้กลับมาแข่งครับผมแล้วผมก็ทำผลงานได้ ดีมากๆครับจริงๆแล้วเนี่ยสนามนี้ไม่ได้คาดหวังขนาดนั้น หวังว่ามาเก็บคะแนน เพราะว่ารถเราเองเนี่ย คล้ายๆ standard ก็อารมณ์ประมาณแบบว่าทำอะไรได้เท่าที่ทำได้ดีที่สุด เพราะว่าต้องบอกกันเลยว่า เหมือนกับเอารถสต็อกไปแข่งกับเขาครับ รู้สึกว่าแบบดีใจมากๆครับต้องบอกก่อนเลยว่า คือเกินความคาดหมายมากๆครับ ครับยังไงก็ฝากพี่ๆน้องทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่านมากๆครับ สนามต่อไปนะครับ มันแน่นอนครับ ฝากติดตามสนาม 2 ด้วยนะครับ ก็ผมก็จะพยายามป้องกันแชมป์ให้ได้นะครับเพียงประเทศไทยปีที่ 6 แล้วก็ ORBRC สมัยที่ 5 นะครับยังไงก็ฝากพี่ๆน้องๆนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจช่วยเชียร์ผมด้วยครับ เบอร์100เหมือนเดิมครับ